วันที่สาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่สิบสอง บัดนี้วันที่ สาม เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันที่สาม ที่ข้าพเจ้านางสาวนริศรา หาไมตรี ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: อายังโข ภควา สักเกสุวิหะระติ กัปปิละวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเฆนะ สัทธิงปัญจะมัตเตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุยเยนะ สันนิปติปตาโหติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควตา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโต สันติเก ปัจเจกคาถา ภาเสยามาติ อะถะโขตาเทวตาเสยะถาปินามะ ภะละวา ปุริโส ปะมิชฌิตัง วาพาหัง ปะสาเรยะ ปะสาลิตัง วาพาหัง สัมมิเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อัตตะลาหิตา ภควโต ปุระปาตุระหังสุ อะถะโขตาเทวตา ภควันตัง อภิวาเทตวา เอกะมันตัง อัฏฐังสุ เอกะมันตัง ทิขาโข เอกา เทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ มหาสมโย ปวนัสมิง เทวกายาสมาคตา อาคะธัมมะ อิมัง ทะมะสะมะยัง ทักขิตาเยนะ ปะราชิตาสังคติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ ตัตตะภิกขโว สมาทะสังสุ จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สาระสีวะเนตานิคะเหตวา อิทิลายิรักขันติปฏิปติ อะถะโข อปราเทวตา ภควโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เฉตวาขีลัง เฉตวาปรีคัง อินทะขีลัง โอหะจะมะเนชา เตจะรันติสุทาวิมาลา จักขุมตาสุทันตาโสตุ นาคติ อะถะโข อปราเทวตา ภควันโต สันติเก อิมังคาถัง อภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคทาเส นะเตขมิสสันติ อปายภูมิงปหายามานุสังเสหัง เทวกายังปริปูเรสันติตี อะถะโข ภควาภิกขู อามันเตสิ เยภุยเยนะ ภิกขเว ทัสสะสุโลกธาตุสุ เทวตาสันนิปติตาโหติ ตถาคตัง ทัสสนายะภิกขุสังฆัจจะ เยปิเตปิ เต ภิกขเว อาเสสุง อติตะมัทธนัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา อเหสุง เสยถาปิไมหัง เอตระหิ เยปิเต ภิกขเว ภวิสสันติ อนาคะตะมัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภควันตานัง เอตปะระมาเยวะ เทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยะถาปิ ไมหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเว เทวกายานัง นามานิ เทสิสามิ ภิกขเว เทวกายัง นามานิ มิ ตังสุณาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาริสสามิติ เอวัง ภันเตติโข เต ภิกขุ ภควันตา ปัจจะโสสุง ภควา เอตถะโวจะ สีโลกะมะนุสกัสสามิ ยัตถัง ภุมมา ตทัสสิตา เยสิขา ขีริคัมภะรัง ปะหิตตาสมาหิตา ปุถุสีวะ สีหาวะสัตลีนา โลมะสังสาภิสัมพุนโต โอทาตมะนะสาสุทธา วิปัสสนะมะนาวิลา ภิญโญ ปัจจสเต ยัตตวา วะเน กาปิลวัฏฐเว ตะโต อามันตะยิ สัทธา สาวเก สาสเน ระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถา ภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวา พุทธัสสะสาสนัง เตสัมปาตุระหุ ญาณัง อมนุสสานะทัสสนัง อัปเปเก สมะมัคคะขุง สัทธัสสัง อัฏฐสัตตลิง สตัง เอกัง สหัสสานัง อมนุสสานะมัทธสุง อัปเปเกนัง ตมัจจขุง ทิสาสัพพาพุทธาอะหุง ตัจจะสัพพัง อภิญญายะ วะวะขีนา ตวานะจักขุมา ตะโต อมัตตยิสัทธา สาวเก สาสเนระเต เทวกายา อภิกันตา เตวิชานาถะ ภิกขโว เยโวโหหัง กิตตยิสสามิ คีลาหิ อนุปุพพโส สัตตสหวายะวะยะขา ภุมมากปิละวัฏวา อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเทเหวะมะ เหมะวตายักขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง สาตาคีลาติสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายักขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุง ภิกขุนังสมิติงวนัง กุมภิโร ราชะคะหิโก เวปุลลัสสะ นิเวสนัง ภิญโญนัง สะตะสะหัสสัง ยักขานัง ปะริรูปาสติ กุมภิโร ราชะคะหิโก โสปาคะ สมิติง วนัง ปุริมัจจะทิสังราชา ทะสะรัตโถ ปะสาสติ คันธัพพานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ทักขิณัญจะทิสังราชา วิรุโห ตัปปะสาสติ กุมภัณฑานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปัจฉิมัจจะทิสังราชา วิรูปักโข ปสาสติ นาคานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง อุตตรัญจะทิสังราชา กุมเวโร ตัปปสาสติ ยักขานัง อธิปติ มหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะ พะหะโว อินทมานา มหาภาลา อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยสัสสิโน โมทมานา อภิกามุง ภิกขุนัง สมิติง วนัง ปุริมทิสัง ทัตตะรัตโถ ทักขิเนนะ วิรุหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุมเวโร อุตรังทิสัง จัตตาโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธารามานาอัฏฐังสุงวเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวจานิกาสถา มายากุมเวทุเวเนทุวิทูจะวิสุโตสหะ จันทโนกามเสโถจะ กินนุคันถุนิทัตถุจะ ปนาโทโอปะมัทโยจะ เทวสุโตจะมาตลิ จิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโภ อาคูปัจจสิโขเจวะ ติมพลูสุริยวัชสา เอเตจันเยจะ จะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อะทาคูนาภัสสะนาคา เวสาลาสาตหะตัชกา กัมพาลสาตัชลาอาคู ปายาคาสหายาติภิ ยามุนาทัตตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวัณโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิ วิสูจะทะจักขู เวหายะสา เต วะนะมัชฌะมัตตา จิตตา สุปันนา อิเต อิติเตสะนามะ ภะอะภะยันตถา นาคะราชานะมาสิสุปันโนเขมะ มะกาสิพุทโธ สัณหาหิปะวาจาหิ อุปวะหัตตยันตา นาคาสุปันนาสารณะมะกันสุพุทธัง ชิตาวนิรหัตเถนะสมุทธังอสุราสิตา ภาตโลวาสวัสเสเต อิทธิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคสา เวปจิตติสุจิตติจะ มหาลาโทนมุจีสหสตัญจะภลิปุตานัง สัพโพเอ เวโรจนามัตกา สันนหิตวาภลิงเสนัง ราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพันตันเต ภิกขุนัง สมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตคาคมุง วรุณาวารุณาเทวา โสโมจายสัสสาสหะเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสัทธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะ อัสมาจะทุกเวยมา จันทสุปนิวาเทวา จันทมาคูปุรคิตา สุริยันสูปตินาเทวา สุริยามาคูปุรคิตา นักขันตานิปุรคิตวา อาคูมันทะพะลาหกา วสูนังวสโวเสโถ สักโกปาคะปุรินทโต ทัสเสเตทัสสัทธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทาคูสหภูเทวาชาลมัคคิสิขาลิกาวะอาลิ ทกาจาโรชาจะ อุมมาบุพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะ อจุตาจะอเนชกา โสเรยะรุจิราอาคู อาคูวาสวะเนสิโน ทัสเสเตทัสสัทธากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัมมานามหาสัมมานา มานุสามานุสุตมา ขีทาปทูสิกาอาคู อาคูมโนทะทุสิกา อาทาคูหาลโยเทวา เยจะโลหิต วาสิโน ปาลคา มหาปาลคา อาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสสัทธากายา สัพเพมานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากาลุมหากา อรุณา อาคูเวคานัสสะสหะ โอทาตะคะยะหา ปาโมกขาอาคูเทวาจักวิวิจักขณา สทามัตตาหาราคชา มิสกาจายสัสสิโน ทานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัสเสเตชะสัทธากายา สัมเพนานัตตวันิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาดุสิตายามา กะรัฐกาจายัสสสิโน ลัมพิกา รามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมารติโนอาคู อาถาคูปารนิมมิตา ทัสเสเตทัสสทากายา สัพเพนานัตตวันิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายา สัพเพนานัตตวันิโน นามันนวเยนะอาคันฉุ เยจักเกชะทิชาสหะ ปวุทธชาติมคิลัง โอมะติตะ นะมะนาสวัง ทักเขโมคะตะลังนาคัง จันทังวัง อสิตาติยิตัง สุภะละหมาปะละมัตโตจะปุนตาอิทิมันโตสหะสนังกุมาโลติโสจะ โสปาคะสมิติงวนัง สหสะพะละหะมักโนกายัง มหาพะละหะมาพิติทะติ อุปปันโนชุติมันโนภิ มากายโยยัสสสิโส เทสเสถะอิสลาอาคูปัจเจกวสวิต วัตติโน เตสัจจะมัค ชโน นาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภะละหะมะเก มะมาละเสนาอภิกามิปัสสะกันหัตถะมัทธิยัง เอถะคันหะทะ พัทธะราเคนะพันธมัตถุเวสมันตาปริวาเรนะเห มาโวมุจจิทะโกจินัง อิทิตันหะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิ ปาตินาตะละมาหัตถะสาลังกัตตวานะเพวลังยะถาปาวุสัตโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโก ตถาโขปัตถุทาวติ สังกุโทอาสะยังวเน ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคขิตาวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธากาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานานะภิกขโว เตจะอาตัปปะมะกะลุง สุตวาพุทธังสะสาสนัง วีตะลาเคหิปะกามุง เนสังโลมันปิอัชยุง สัพเพวิชิตสังคมา พยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิส สาวกาเตชะเนสุตาติ